เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota vios เครื่องเกียร์ดีสียังสวยครับสีสวยเดิมบางเงาฉ่ำทั้งคัน รถบ้านนะครับพร้อมใช้ได้เลย ช่วงล่างแน่นกับราคาเพียง 52,000 บาทเท่านั้นเองเดิมๆบางๆครับ ช่วงล่างดีภาษี67เล่มเอกสารชุดโอนครบ เบาะสวยนะเบาะไม่ขาดกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานกระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ เกียร์ธรรมดาครับขับสนุกระบบไม่ซับซ้อนดูแลง่าย สวยๆครบๆครับบอดี้ก็ดี ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วย เล่มเอกสารครบนะครับ 52,000 บาท ของเครื่องเดิมเลยทีเดียวครับด้านหน้าบางๆไม่มีรอยชนหนัก สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ